นายด่านทีมชาติเซเนกัลที่เราจะนำเรื่องราวสุดมหัศจรรย์ของเขามาเล่าในวันนี้ เขาย้ายมาร่วมถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์เมื่อเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบ พร้อมทุ่มสุดตัวเพื่อแย่งตำแหน่งมือหนึ่งจากเกป้าและวิลลี่กาบาเยโร จนเวลาผ่านไปหนึ่งปี เขาร่วมประสบความสำเร็จกับเชลซีมาแล้ว สอง แชมป์ และยังคงเป็นประตูที่ทีมให้ความไว้วางใจอย่างมากในตอนนี้ หลายคนอาจเคยได้ยินมาแล้วว่า เอดูอาร์เมนดี้เคยเป็นประตูมือสมัครเล่นที่ว่างงานมาก่อน และถึงขั้นเคยเป็นประตูมือสี่ในลีกระดับสามระดับสี่เรื่องราวนั้นเป็นอย่างไร วันนี้พวกเราจ่าฝูงจะเล่าให้ฟังกันค่ะ เอดูอาร์เมนดี้เกิดเมื่อวันที่ หนึ่ง มีนาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ที่นอร์มองดี ประเทศฝรั่งเศส ครอบครัวของเมนดี้แท้จริงแล้วเป็นชาวเซเนกัล แต่อพยพมายังฝรั่งเศส นอกจากนี้ เอดูอาร์เมนดี้ยังเป็นญาติกับแฟร์ลองเมนดี้ แบ็กซ้ายทีมชาติฝรั่งเศสของเรอัลมาดริดอีกด้วย เมนดี้เริ่มเล่นฟุตบอลตั้งแต่อายุ เจ็ด ขวบ เขารู้ว่าตัวเองนั้นหลงรักกีฬาชนิดนี้อย่างมาก และมีโอกาสได้ไปฝึกฝนกับทีมเยาวชนอย่างมูนิซิโปเรอาฟก่อนที่ในปี สองพันสิบเอ็ด เมนดี้จะได้เซ็นสัญญากับทีม อาร์ เอส แชกบู ทีมในลีกระดับล่างของประเทศฝรั่งเศส เมนดี้อยู่ที่นี่กว่า สี่ ปีและได้ลงเล่นไปเพียง ยี่สิบห้า นัดเท่านั้น จนหมดสัญญาตอนปี สองพันสิบสี่ ในวัย ยี่สิบสอง ปีที่มันควรจะเป็นช่วงแจ้งเกิดของนักเตะหลายๆคน แต่ไม่ใช่กับเขาคนนี้ ระหว่างนั้นมีทีมเล็กๆทีมอื่นมาตามจีบเมนดี้อยู่บ้าง แต่เขาไม่ต้องการที่จะวนอยู่ที่เดิม จนต้องจำใจว่างงานอยู่ราวหนึ่งปี แต่เขาไม่ได้อยู่เฉยๆซะทีเดียว เพราะเมนดี้นั้นเดินทางกลับไปยังเมืองเก่าและขอฝึกฝีมือที่เลออาฟเอซีแบบไม่มีค่าเหนื่อยและค่าตัวใดๆเขาเคยให้สัมภาษณ์ในโซฟุตแมกกาซีนถึงช่วงเวลาที่ว่างงานว่า ผมต้องเดินเข้าไปขอความช่วยเหลือในศูนย์ฝึก มันเหมือนกับถูกตบหน้าอย่างแรง สิ่งที่ยากที่สุดตอนอยู่ที่นี่คือทุกคืนวันศุกร์ ผู้จัดการทีมจะเดินมาประกาศรายชื่อของนักเตะที่ลงสนามในเกมที่จะถึง แน่นอนว่ามันไม่มีชื่อผม ผมไม่ได้ลงทะเบียนเป็นนักเตะของทีมด้วยซ้ำ ก่อนที่ปีต่อมาเมนดี้จะได้มารับจ็อบเป็นประตูมือสี่ให้กับโอลิมปิกมักเซยชุด บี ที่นี่ทำให้เมนดี้ได้ประสบการณ์มากมายและได้ฝึกกับโค้ชชั้นนำ เวลาผ่านไปหนึ่งปีในปี สองพันสิบหก เมนดี้ได้รับข้อเสนอจากแรงสโมสรในลีกเดอร์ นี่เป็นสัญญาอาชีพฉบับแรกที่ทำให้เอดูอาร์เมนดี้ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นนักเตะอาชีพครั้งแรกในชีวิตด้วยวัย ยี่สิบห้า ปี สำหรับนักเตะบางคนอาจจะดูช้า แต่สำหรับเมนดี้นั้นมันมีความหมายอย่างมาก เขาโชว์ฟอร์มที่นี่ได้อย่างโดดเด่น เป็นนายประตูมือเก่าของทีม และช่วยให้แรงเสียประตูน้อยกว่าทีมยักษ์ใหญ่หลายๆทีมเสียอีก จนทีมร่วมลีกอย่างแลนยอมหอบเงินกว่า สามจุดห้า ล้านปอนด์มาคว้าตัวเมนดี้ไป เส้นทางการเป็นนายประตูของเขามันไม่ง่ายเลย หากเมนดี้ท้อถอยไปสักก่อนคงมาไม่ถึงจุดนี้ และที่สำคัญต้องขอบคุณแฟรงค์แลมพาร์ดที่ตาดีไปคว้านายด่านที่มีคุณภาพรายนี้มาร่วมทีมตลอด สิบ ปีที่ผ่านมาไม่มีทีมใดในพรีเมียร์ลีกเลือกใช้นายทวารชาวแอฟริกาเลย จนกระทั่งการมาของเอดูอาร์แมนดี้ที่ย้ายมาร่วมทัพสิงโตน้ำเงินครามเมื่อปีที่แล้ว แถมยังมุ่งมั่นมากจนเบียดแย่งตำแหน่งมือหนึ่งจากผู้รักษาประตูที่ค่าตัวแพงที่สุดในโลกอย่างเกป้ามาได้ ใครจะไปคิดว่าเมนดี้ที่เคยเป็นนายประตูในทีมสมัครเล่นและว่างงานจะกลายมาเป็นนักเตะคนสำคัญของทีมระดับท็อปของอังกฤษ เป็นประตูชาวเซเนกัลคนแรกที่คว้าแชมป์ยุโรป และยังเป็นขวัญใจเพื่อนร่วมทีมและแฟนบอลอย่างรวดเร็วอีกด้วย เมนดี้ในวัย ยี่สิบเก้า ปีถึงจะดูเหมือนว่าประสบความสำเร็จช้า แต่มันไม่สายเกินไปสำหรับเขาคนนี้อย่างแน่นอน ส่วนวันนี้พวกเราจ่าฝูงต้องขอลาทุกคนไปก่อน หากชื่นชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพวกเราทั้งบน Facebook และ YouTube ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ